งได้ นี่ค่ะเป็นเส้นทาง ที่ใช้มาเรียนก็มา มาขึ้นที่ตรงต้น ชำฉาตรงนี้จะมีทางขึ้นแล้วก็เดิน ลัดขอบหนองมามาต้นก้ามปูเดี๋ยวนี้เป็นเป็นทางที่เข้าไปได้ง่ายก็คือตรงนี้ตรงรถออกมานะคะเพื่อนๆนะก็เข้าไปโรงเรียนบ้านเสมา สองร้อยเมตรเนี่ยก็ถึง บ้านเสมาใหญ่นะคะบ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เราลัดทุ่งนะลัดทุ่งนานาทำนาได้ ได้ผลผลิตถ้านาฝนดีตกถูกต้องตามฤดูกาล นะก็ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย อืมดวงอาทิตย์ วิวสวยมากๆด้วย ที่ไหลไปผ่านบ้านดอนบกนั่นแหละ อาจจะออกไป บ้านคุณครูประสิทธิ์หลังนาใช้บังตาเราด้วยแล้วก็ให้มีดูวิวสวยๆ แต่ก่อนตอนที่เอ่อ คุณครูสมหวังเรียนนี่ยังไม่มีทางโค้งได้ นี่ค่ะเป็นเส้นทาง ที่ใช้ถ้าตรงไปจะเป็นบ้านหนองแจ้งนะคะเป็นบ้านแจ้งใหญ่แจ้งน้อย นะคะเออบ้านแจ้งน้อยนะคะบ้านแจ้งสว่าง นะ เลย เป็นเป็นป่าเป็นโคกนะคะเป็นโคกเป็นป่า ป่าไม้เบญจพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เขาก็มา นาทำนาได้ ได้ผลผลิตถ้านาฝนดี ก็เดินมาแล้วก็ แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไป แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไปก็ไปถึงโรงเรียน นะคะ เราจะแยกโค้งได้ นี่ค่ะเป็นเส้นทาง ที่ใช้ ไปได้ อุโมงค์ต้นไม้มีต้นอะไรบ้างเนี่ยประดู่ ต้นมะรุมช้าง นะคะ แต่ก่อนนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีเส้นนี้ ก็เพิ่งมา เป็น มาทำทางดีขึ้นหน่อยก็ อะไร ก็มีบ้านคนนี่ก็ออกมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะเนี่ยมาอยู่แต่ก่อนจะไม่มีบ้านคนเลย แต่จะไม่มีบ้านคนไปก่อน เพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะคะก็แซงไป แซงได้ไหม มีรถไหม สัญจรผ่านไปมาก็การคมนาคมสะดวกค่ะทุกวันนี้ ไปมาสะดวกแต่ก่อนนี้ไม่มีแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็หายากเดี๋ยวนี้เป็นเป็นทางที่เข้าไปได้ง่ายก็คือตรงนี้ตรงรถออกมานะคะเพื่อนๆนะก็เข้าไปโรงเรียนบ้านเสมา สองร้อยเมตรเนี่ยก็ถึงตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็มี สายไฟตัดผ่าน อันนี้ค่ะนี่ เป็นทุ่ง ที่ไหลไปผ่านบ้านดอนบกนั่นแหละ อาจจะออกไป บ้านคุณครูประสิทธิ์อะไรเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไป แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไปก็ไปถึงโรงเรียน นะคะ เราจะแยกไม่ไม่ต้องแวะมานี่ ก็ทะลุไปถึงไป ไปทางบ้านหนองหัวช้างได้เลย อันนี้คือถนนเส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะมีเส้นนี้มามา มามาตัดผ่านแล้วเราก็จะออกจากบ้านหนองแจ้งน้อยมาแล้วมาที่นี่แล้วก็ตรงไป มาเรียนก็มา มาขึ้นที่ตรงต้น ชำฉาตรงนี้จะมีทางขึ้นแล้วก็เดิน ลัดขอบหนองมามาต้นก้ามปู แต่ก่อนนี้ยังไม่มียังไม่มีเส้นนี้ก็เพิ่งมา เป็น มาทำทางดีขึ้นหน่อยก็ อะไรนาทำนาได้ ได้ผลผลิตถ้านาฝนดีไม่ไม่ต้องแวะมานี่ ก็ทะลุไปถึงไป ไปทางบ้านหนองหัวช้างได้เลย อันนี้คือถนนเส้นนี้นะคะสี่ล้อหกล้อ ใช้เป็นรถโดยสาร ที่จะ รับผู้โดยสารจากในหมู่บ้านไปตลาดนะคะเลย ก็เป็นเป็นป่าเป็นโคกนะคะเป็นโคกเป็นป่า ป่าไม้เบญจพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เขาก็มา เรียน ที่เราเรียนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำเป็นเป็น อ่าห้วยเนาะเป็นห้วย นะคะเป็นห้วย ก็มีบ้านคนนี่ก็ออกมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะเนี่ยมาอยู่แต่ก่อนจะไม่มีบ้านคนเลย แต่จะไม่มีบ้านคน ก็มีบ้านคนนี่ก็ออกมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะเนี่ยมาอยู่แต่ก่อนจะไม่มีบ้านคนเลย แต่จะไม่มีบ้านคนตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็มี สายไฟตัดผ่าน นี่ค่ะนี่ เป็นทุ่งเรียน ที่เราเรียนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำเป็นเป็น อ่าห้วยเนาะเป็นห้วย นะคะเป็นเราจะตรงไปข้างหน้าก็ไปผ่านอำเภอ บัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ผ่านอำเภอบัวใหญ่นะคะ นี่ก็ดูวิวสองข้างทางเลย ก็เป็นเป็นป่าเป็นโคกนะคะเป็นโคกเป็นป่า ป่าไม้เบญจพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เขาก็มา โค้งได้ นี่ค่ะเป็นเส้นทาง ที่ใช้ แต่ก่อนนี้ยังไม่มียังไม่มีเส้นนี้ ก็เพิ่งมา เป็น มาทำทางดีขึ้นหน่อยก็ อะไร ถนนเส้นนี้แหละนี่นะคะเส้นเล็กๆนี่ แยกเข้าไปตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็มีสายไฟตัดผ่าน เป็น เป็นทุ่งมีต้นอะไรไม่รู้ต้นสะเดา จากที่เราได้ทำงาน แล้วนะตอนที่เราเรียนยังไม่มีถนนเส้นนี้อุโมงค์ต้นไม้นะคะ สวยงาม ตกถูกต้องตามฤดูกาลนะก็ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย แล้วก็มีถนนเส้นหนึ่งอยู่ทางนู้นนะไม่ได้ใช่เส้นนี้ด้วย นะคะที่เรา บ้านเสมาใหญ่นะคะบ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เราลัดทุ่งนะลัดทุ่งน้ำที่ไหลไปผ่านบ้านดอนบกนั่นแหละ จะออกไป บ้านคุณครูประสิทธิ์หลัง บ้านเสมาใหญ่นะคะบ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่นี่แหละค่ะ ที่เราลัดทุ่งนะลัดทุ่งน้ำนะใช้บังตาเราด้วยแล้วก็ให้มีดูวิวสวยๆ แต่ก่อนตอนที่เอ่อ คุณครูสมหวังเรียนนี่ยังไม่มีทางนะคะรถปิกอัพนี่ไม่ต้องพูดถึง รถเก๋งไม่ต้องพูดถึงนะคะก็จะมีเป็นรถสี่ล้อคล้ายๆเป็นรถบรร เป็นรถโดยสารตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็มี สายไฟตัดผ่าน เป็น เป็นทุ่ง คลิปนี้ก็จะเข้าสู่บ้านหัวหนองก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวนี้เป็นเป็นทางที่เข้าไปได้ง่ายก็คือตรงนี้ตรงรถออกมาเลยค่ะเพื่อนๆนะก็เข้าไปโรงเรียนบ้านเสมา สองร้อยเมตรเนี่ยก็ถึงพอหลังจากที่ มีความเจริญเข้ามานะเขาก็มาตัดผ่านถนนเส้นนี้เพื่อทะลุไปยังอำเภอคงนะคะไปถึงอำเภอ ไปได้ก็เดินมาแล้วก็ แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไป แวะผ่านหมู่บ้านเข้าไปก็ไปถึงโรงเรียน นะคะ เราจะแยกไปไหนก็ได้ นะคะ ก็จะเป็น นี่ก็ยังให้ดูวิวของแสงดวงอาทิตย์เหมือนเดิมเพราะว่าโค้งได้ นี่ค่ะเป็นเส้นทาง ที่ใช้เลย เป็นเป็นป่าเป็นโคกนะคะเป็นโคกเป็นป่า ป่าไม้เบญจพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เขาก็มา คลิปนี้ก็จะเข้าสู่บ้านหัวหนองก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลยถนนเส้นนี้แหละนี่นะคะเส้นเล็กๆนี่ แยกเข้าไปอย่างพ่อที่เรา ที่วันนั้นที่พ่อมา นี่หลังๆนี้แหละบ้านคุณครูประสิทธิ์ อืมแต่ที่เราได้ทำงาน แล้วนะตอนที่เราเรียนยังไม่มีถนนเส้นนี้อุโมงค์ต้นไม้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวนี้เป็นเป็นทางที่เข้าไปได้ง่าย ก็คือตรงนี้ตรงรถออกมานะคะเพื่อนๆนะก็เข้าไปโรงเรียนบ้านเสมา สองร้อยเมตรเนี่ยก็ถึงโรงเรียน ที่เราเรียนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำเป็นเป็น อ่าห้วยเนาะเป็นห้วย นะคะ เป็นห้วยดวงอาทิตย์ วิวสวยมากๆไปได้ไปได้